เป็นการทดสอบความรู้
สอบเสร็จแล้วนะคะออกก่อนเพื่อนค่ะใช้เวลาสิบห้า
จะได้ระลึกความ ความรู้นะคะ
นาทีในการสอบนะคะครูให้เวลาห้าสิบนาที
Pizza.
อันแม่ปู
เดี๋ยว
Ice cream.
แม่
มันสวนกันกูไปหาหมออัดใหม่ก่อนนั่งกระเป๋าไปอยู่เนี่ย
เออ อันแม่ปูบ่ได้เก่งดอกค่ะ แต่ว่าอันห่วงลูก อัน
Ice cream.
พี่เพชรอัน นั่งถาม
Ice cream.
ถามแม่อยู่หน้าห้องสอบ เป็นห่วงลูกหลายกว่าก็เลยฟ้าวโดดทับผ่านข้อสอบ
Ice Ice cream.
ใช้เวลา สิบห้า นาทีครูให้ห้าสิบนาทีครูมองหน้า
Ice cream.
แต่ก็พอได้อยู่ค่ะคิดว่าน่าจะได้อยู่
Ice cream. Ice cream.
คันว่าผิดสองข้อก็ถูกหมด สองอย่างแค่นั้นล่ะ
Ice cream. Ice cream.
สอบอีกที่หนึ่งสอบอีกที่หนึ่งกะ อ่าบ่ายสองโมงสิบนาทีตอนเวลาพักกะสิพา
Mm. Mm.
พี่เพชรย่างไปซื้อยาให้น้องก่อนยาหยอดตาเพราะว่าปุ๊บปั๊บเป็นขี้ตาตาอักเสบ
Ice cream. Ice cream.
พี่เพชรก็พี่เพชรเก่งนะลูก Mamma säger du är jätteduktig som väntar mamma här
Ice cream. Ice cream.
เงียบ ฮะ พี่เพชรเก่งนะเนี่ยเห็นไหมเก่งมากเลยนั่งรอแม่นั่งรอแม่มาสอบเห็นไหมเลยค่ะ นักเรียนแม่ลูกอ่อน <laughs> แม่นักเรียนแม่ลูกดก <laughs> แต่เป็นบ้านเฮานี่แม่ปูก็บ่กล้าปล่อยลูกไว้ดอกค่ะหรือฝากไว้กับไผก็บ่กล้าย้านลูกเสียอยู่นี่ก็บ่เป็นหยังบอกครูเขาแค่ว่าอั่นลูกฉันนั่งท่าอยู่หน้าห้องสอบเด้อซั้นเดะเขาก็สิได้รู้แล้วก็บอกพี่เพชรเขานำว่าอั่น
Mama.
คันไผอันคันครูถามคันไผถามมันก็บอกว่ามาม่ามาสอบอยู่ห้องไหนจั่งซี้น่ะชื่อหยังมาสอบหยังจั่งซี้น่ะ เขาเทื่อมีปัญหาหยังลูกลูก
Var varit?
บ่บ่สำบายหรือว่าลูกเป็นหยังจั่งซี้ เขาสิได้ไปตามแม่ถูกห้อง ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะคะ รอบเช้าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับแม่ปู โอเค ฝนตกค่ะ ข้างนอกฝนตก สัญญากับพี่เพชร พี่เพชรเป็นเด็กดีว่าจะวันนี้จะให้กินไอติม แม่จะให้กินไอติมนะ Äta glass idag นะ แต่ว่าต้องไปซื้อยาให้น้องก่อนนะลูกนะ ไป köpa medicin ให้ปุ๊บปั๊บก่อนนะ
Mamma. Namn.
น้ำหิวน้ำใช่ไหม
Namn.
น้ำ
Namn.
จะกินน้ำเหรอ คนเก่งของแม่เห็นไหมดูหน้าคนเก่งสิ
Glass.
ทักทายหน่อยสิไหนคนเก่งอยู่ไหน Vem jätteduktig då Vem duktig titta
Gott glass. Glass, gott glass. Glass.
อืม Vem vem duktig เพชรเหรอ เพชร
Mm.
นางเป็นเด็กดีวันนี้ แต่ว่าไอเหียนนี่จักสิเป็นจังใดท่านได้โทรถามพี่เลี้ยงอยู่
Mm.
ไปลูกปะ เดี๋ยวแม่ไปชวนป้าน้อยออกไป หาน้ำกินก่อนหาไอติมกิน มีเวลาตั้งเยอะมีเวลาตั้ง ตั้งโดนเติบอยู่หลายเติบอยู่ หาสิบนาทีว่าเหมือน ในร้านขายยาบางทีมันอยู่ใกล้ๆกัน ยายเสร็จไปถ้าไปหาน้ำกิน ส่วนยายหน่อย ไปหากาแฟไปหาน้ำกินก่อน คนมาสอบก็ มีคนไทยอยู่สามคน ไปลูกไปลุกขึ้นใส่รองเท้าไปแม่พาไปละ ไม่กินใช่ไหมปั๊บเพชรจะอยู่นี่ใช่ไหมแม่ใส่รองเท้าแล้วนะไปบ๊ายบายก่อนเร็วเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
Bye bye.
เดี๋ยวเจอกันรอบรอบสองนะคะเดี๋ยวเจอกันรอบสองนะคะ จุ๊บจุ๊บกันแล้ว
Keep.